สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูเป็นรถ พี พี วี นะครับ ยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยจากค่าย Toyota นะครับ เป็น Toyota Fortuner ครับ ตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะครับ รุ่นท็อปสุดของรุ่นเลยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉมแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม ไฟหน้าเนี่ยเจ้าของเดิมเขาติดติดฟิล์มเทามาครับ เดี๋ยวมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเราทำการลอกแล้วฝัดขัดไฟหน้าให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะมีสองเครื่องนะครับ ตอนออกมาตอนนั้นน่ะก็คือจะมีในส่วนของเครื่องเบนซินนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องดีเซล ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ เป็นตัวท็อปเลย ช่วงนั้นที่เขามีตัวเบนซินมาด้วยเขาเป็นทางเลือกครับ ตอนนั้นน้ำมันค่อนข้างแพงนะครับ ก็จะมีในส่วนของคนที่ออกเป็นเบนซิน แล้วก็ไปติดแก๊ส แอล พี จี อะครับ ครับผม ตัวนี้มีในส่วนของกาบข้างมาให้เนี่ยเนี่ยครับทำให้รถดูเต็มขึ้นนะครับ ตัวนี้ อ่า ตอนนั้นออกมานี่ฮิตจริงๆครับ ตอนนี้ก็ยังฮิตนะครับ ราคาค่อนข้างแข็งเลยสำหรับ Fortuner เนี่ย ราคาไม่ลงเลยนะครับ ตัวนี้ คันนี้ก็ได้สภาพเดิมๆครับสวย ตัวนี้จะเป็นครับตัว V เนาะ ครับ เป็นตัวท็อปเลย อาจจะลองเปิดด้านท้ายดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ได้ส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ เจ้าของเดิมไปติดในส่วนกล้องมองหลังมาด้วย อ่า เนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ การพับเบาะของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมพับไว้ให้ดูก็คือจะพับขึ้นด้านข้างนะครับ ครับ ก็จะแขวนไว้กับตัว มือจับตัวนี้ครับ จะเป็นเหมือนดีไซน์ช่วงแรกๆครับ เวลาพับไปก็พื้นที่ก็อาจจะเสียในส่วนของตัวเนี่ยครับ ในส่วนเบาะที่ว่ามาขวางนิดนึงนะครับ จะไม่ได้พับลงไปเนี่ยครับ มีในส่วนของแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นแอร์ของแถวที่สามอยู่ตรงนี้ มีที่วางแก้วให้ครับ ครับ แต่เวลาพวกนี้ใช้งานก็ไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวผมเอาลองเอาลงให้ดูเนี่ยครับ เอาตัวนี้มาก่อน ปั๊บ ตัวนี้จะเป็นตัวขาล็อกนะครับ ไว้ล็อกกับตัวเนี่ยครับจะมีขาอยู่ตรงพื้นนะครับ แล้วก็เอาตัวที่แขวนออก ปั๊บ ครับ อ่า แล้วก็เอาลงมา เนี่ยครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยกเบาะขึ้น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอวางหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกตรงนี้ต้องใช้สองมือนิดนึง อ่า เนี่ยครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ การเอาเบาะแถวสามขึ้นลงก็ถือว่าได้อยู่ครับ ตัวเบาะสามารถเอนได้เพิ่มเติมไหม เดี๋ยวผมลองดูให้ นี่ อ่า เนี่ยครับ เอนมาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเบาะแถวที่สามครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเบาะแถวที่สามนี่ถือว่านั่งได้จริงๆนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเนี่ยที่วางขาอะไรก็ค่อนข้างเหลือเยอะครับผม อ่า เนี่ยครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูสภาพกันก่อนนิดนึงครับ ก็รถก็เดิมๆครับ สภาพสวยนะครับ ไม่ได้มีการชนครับผม นะครับ เป็นอาร์คนะครับ ซ้ายขวา ครับ รถฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยไข เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของ ภายใน ในส่วนของแถวที่สองเนี่ยคือค่อนข้างกว้างนะครับเนี่ยผมให้ดู ครับ ตัวเนี่ยครับเลกรูมเนี่ยที่วางขานี่ค่อนข้างเหลือเยอะเลย เบาะนี่เป็นเบาะหนังครีมนะครับก็อยู่ในสภาพสวยครับ ครับ ไม่มีรอยถลอกรอยขาดนะครับ เดี๋ยวเวลาขึ้นสาธิตให้ดูกันพับลงมาเออ ครับตัวเบาะนี่เขาของเขาเลื่อนได้นะครับเลื่อนหน้าได้อีกเวลาเรานั่งแถวที่สามเนี่ยสามารถปรับเลื่อนหน้ามาได้อีกนะครับแต่นี้ถ้าไม่ได้เลื่อนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่องวางขาที่ค่อนข้างเหลือเยอะอยู่ครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ